สวัสดีค่ะ กลุ่มของเราชื่อ Smart Pet VR Therapy Team โดยมีสมาชิก 3 คน คือนายศักดิ์สอนไทยเจียม นางสาวนิชา ตั้งดำเนินสวัสดิ์ และนางสาวปันภริมา ศรีสนิท เราทั้ง 3 คนจะขอนำเสนอโครงงานเรื่อง Smart Pet VR Therapy หรือเพื่อนเสมอฟื้นความจำโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ เนื่องจากสังคมไทยในยุคปัจจุบันเป็นสังคมที่กำลังเข้าสู่ยุค Aging Society หรือสังคมผู้สูงวัยแนวโน้มประชากรไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นประเด็นสำคัญทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันและอนาคต เริ่มจากปัญหาที่ต้องการแก้ไขเพื่อต้องการให้การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ต้องดูแล 24 ชั่วโมง คนที่ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่เป็นมนุษย์ จะมีความสามารถจำกัดทำให้การดูแลหรือฟื้นฟูเป็นไปได้ยาก เนื่องจากผู้ดูแลที่เป็นมนุษย์ยังต้องมีเวลาพักผ่อน ไม่สามารถดูแลต่อเนื่องได้ตลอด 24 ชั่วโมง
What are you gonna do with that?
I don't know.
One walker, one dog, one grandpa. The perfect trio for a wonderful morning. My grandma and the dogs she said that she didn't want.
ทางทีมงานของเราจึงมีแนวคิดที่จะนำเสนอเทคโนโลยีเพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาฟื้นฟูผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ไม่ให้มีอาการที่ทรุดลงเพื่อที่จะทำให้ผู้ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้มีเวลาพักผ่อน เพื่อให้การกลับมาดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ที่จะนำมาใช้คือ VR หรือ Virtual Reality ซึ่งเป็นอุปกรณ์ให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่มีสัตว์เสมือนจริงสามารถมองหมุนและโต้ตอบได้แบบเรียลไทม์รองรับการติดตั้งแอป Smart Pet VR ผ่านระบบ Android iOS หรือ Windows และยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นสมองของผู้ป่วย เพื่อวัดการเปลี่ยนแปลงคลื่นสมองของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ เพื่อจะเป็นการเก็บข้อมูลคลื่นสมองของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ผ่านระบบคลาวด์โดยต้องมีการประเมินข้อมูลทุกสัปดาห์ เพื่อจะให้แพทย์หรือผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ข้อมูลของคลื่นสมองได้
You're so adorable. You can have as many cuddles as you like. You want to play ball? Yeah? It does seem very, oh, bouncy. Oh yeah. You want to give it a try yourself? I'm gonna hide it behind the couch. Oh, <laughs> you can still see those ears. Oh, that's so cute. Good girl, well done. Ah, you're... And then we have a brush. You are a bit dirty. Oh, much better. Looking bonita. <laughs>
Hello, Grandma. What time did you get up this morning? Have you had your breakfast? Have you had your medicine after breakfast yet? What is the color of your shirt today?
ทางทีมงานของเรายังมีการนำเสนอซอฟต์แวร์ที่เป็นภาพเสมือนที่สามารถดาวน์โหลดลงใน VR โดยภาพเสมือนที่จะดาวน์โหลดลงใน VR นั้น สามารถออกแบบได้ผ่านแอปพลิเคชันเพื่อกระตุ้นความทรงจำผู้ป่วยในทุกช่วงเวลาในอดีต โดยอาศัยการสัมภาษณ์จากญาติของผู้ป่วย หลังจากนั้นข้อมูล EEG ที่จัดเก็บอยู่ในคลาวด์จะเป็นข้อมูลที่พร้อมและสามารถส่งออกไปปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญผ่านระบบ telemedicine ซึ่งจะทำให้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญสามารถติดตามอาการของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ผลที่ได้จากการนำเทคโนโลยี VR และเซ็นเซอร์ตรวจวัดคลื่นสมอง EEG ของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ จะทำให้ผู้ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์มีเวลาพักผ่อน โดยไม่ต้องดูแลผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้การดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังเป็นผลพลอยได้จากการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์มีความสุขจากการได้สัมผัสกับอดีตที่มีความสุขของผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยมีอาการไม่ทรุดลงไปอย่างรวดเร็ว สำหรับการนำไปใช้เราสามารถนำไปใช้จริงกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์และครอบครัว ผู้สูงอายุที่ต้องการฝึกสมองป้องกันภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลและคลินิกฟื้นฟูมหาวิทยาลัย ศูนย์วิจัยที่ต้องการใช้งานด้าน Cognitive Therapy บ้านพักผู้สูงอายุองค์กรที่ดูแลกลุ่มเสี่ยงโรคสมองเสื่อม ทางเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ